ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา USA นะ
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องปูนา USA กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็จะมาเมาส์มอยกันอีกเช่นเคยนะคะก่อนจะไปเมาส์มอยนะคะก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปูนา USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ โอเคค่ะมา เมาส์มอยกันต่อนะคะ สำหรับคลิปแรกนะคะหนุ่มอเมริกันนะคะ นิสัยของฝรั่งแต่ละประเทศนะคะ ประเทศแรกที่ปูนานะคะลงไปแล้วนะคะ episode 1นะคะคือ EP 1 นี้นะคะคือหนุ่มอเมริกันนะคะ มา EP 2 นี้นะคะจะเป็นหนุ่มผู้ดีเมืองอังกฤษนะคะอันนี้ก็ปูนาก็เคยไปอยู่มานะคะแล้วก็หลานมีพี่สาวแต่งงานกับคนอังกฤษแล้วก็หลานชายหลานสาวหลานเหลนก็อยู่ที่อังกฤษนะคะปูนาก็ไปอาศัยอยู่ ประเทศอังกฤษมา พอสมควรนะคะก็เลยจะมา แล้วก็มีหลานเขยนะคะหลานสะใภ้เป็นคนอังกฤษนะคะก็อยากจะมาพูดถึงหนุ่มอังกฤษนะคะเป็น EP 2 นะคะ สำหรับหนุ่มอังกฤษนี่นะคะเป็นหนุ่มที่หนึ่งเป็นหนุ่มอีกประเทศหนึ่งนะคะที่สาวไทยเทใจให้ไม่น้อยนะคะเพราะนอกจากที่หน้าตาดีนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรหน้าตาดีคมเข้มได้สัดส่วนไปทั้งหมดนะทั้งหูทั้งตาทั้งจมูกและความสูงเกิน กินขาดอะไรอย่างนี้นะคะ ขนาดพอดีให้สาวไทยได้อิงแอบแบบสบายๆนะคะ หนุ่มอังกฤษก็เป็นคนที่แบบ คือเขาเรียกอะไร ความคิดความอ่านแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นสายสัมพันธ์กับหนุ่มอังกฤษนะคะหนุ่มอังกฤษพูดผิด <laughs> เรามาทำความรู้จักกับประเทศนี้กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มประเทศอังกฤษนะคะ หนุ่มอังกฤษนี่นะคะโดยปกติแล้วหนุ่มอังกฤษไม่ค่อยเป็นฝ่ายเริ่มต้นเปิดสนทนานะคะกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่จริงๆนะคนอังกฤษเนี่ยเขาจะยิงเขาจะถือตัวหน่อยหนึ่งนะและมีโอกาสน้อยมากที่พวกเขาจะยอมพูดความรู้สึกออกมาง่ายๆอันนี้จริงนะคะตามที่ปูนาได้ คลุกคลีมานะกับพี่เขยหลานเขยแล้วก็ หลานสะใภ้นะคะ ดังนั้นการเข้าหาหนุ่มอังกฤษจึงควรจะเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ก่อนนะคะและแสดงท่าทีกับคำพูดออกมาอย่างสุภาพนะคะคือเขาเป็นผู้ดีนะคะก็จะทำให้คุณเข้าถึงได้อย่างง่ายนะคะนี่คือหนุ่มอังกฤษนะคะและทำให้เขายอมรับนะคะยอมทำความรู้จักกับคุณได้ง่ายๆนะคะหนุ่มอังกฤษนอกจากนี้หนุ่มอังกฤษนะคะส่วนใหญ่ยังเป็นคนที่เคร่งขรึมนะคะเป็นคนที่วางมาดเคร่งขรึมนะคะเอาจริงเอาจังนะคะและค่อนข้างซีเรียสกับชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้จาก หนังทั่วๆไปนะคะ ถึงแม้จะเป็นซีรีส์ตลกตลกนะคะ แต่มันก็จะออกไปแนวทางเสียดสีอะไรอย่างนี้นะคะ ประชดประชันสถานการณ์ช่วงนั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ชีวิตจริงในซีรีส์ก็จะเหมือนคล้ายๆกับชีวิตจริงนะคะ ของผู้ชายอังกฤษนะคะ แล้วก็ จะมีการประชดประชันสถานการณ์ในช่วงนั้นๆเสียมากกว่านะคะ หากเทียบกับซีรีส์ทั่วๆไป ก็จะมีมุมขบขันแทรกนะคะ แทรกลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ควรคาดหวังว่าจะได้ยินมุกตลกจากพวกเขามากนักนะคะ คนอังกฤษนี่จะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะคะ เขาจะเป็นคนเคร่งขรึมนะคะ แล้วก็ เนื่องจากค่าครองชีพที่ประเทศอังกฤษนี้ค่อนข้างสูงพอตัวนะคะ ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจหากคุณจะพบกับหนุ่มอังกฤษบ้างานนะคะ เขาจะเป็นคนบ้างานนะคะ คนอังกฤษนี่เขาทำงานก็ทำแบบ เอาจริงเอาจังนะคะ เขาจะไม่เหมือนคนอเมริกันนะคะ คนอเมริกันเขาทำงานแล้วก็เขาก็แบบมีการ เสงสรรค์ปาร์ตี้เฮฮากันนะคะเขาทำงานแต่เขาจะไม่บ้ามากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็นะคะ หนุ่มอังกฤษนี้จะแบบว่ายังไงอ่ะเป็นคนที่ เนื่องจากค่าครองชีพประเทศอังกฤษนี้นะคะ ค่อนข้างสูงพอตัวดังนั้น ผู้ชายอังกฤษนะคะ จึงไม่ต้องดังนั้นนะจึงต้องไม่แปลกใจว่านะคะ หากคุณจะพบกับหนุ่มอังกฤษบ้างาน คิดถึงตัวเองเป็นหลักนะคะ และไม่ค่อยจะยอมออกไปไหนมาไหนบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศก็มีส่วนนะคะ อีกทั้งยังแอบตระหนี่อีกด้วยนะ คนอังกฤษนี่ตระหนี่นะคะ คนอังกฤษนี่ค่ะค่อนข้างจะตระหนี่นะคะ แต่อาจจะ และนะคะถ้าหากคุณคิดจะแต่งงานกับหนุ่มอังกฤษแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องพวกนี้ไปบ้างดีกว่านะคะ การเป็นภรรยาของหนุ่มอังกฤษอาจไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะสำหรับนะคะชาวอังกฤษแล้วเรื่องมารยาททางสังคมนี้เป็นเรื่อง สำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นหากคุณคิดจะเข้าหาหนุ่มอังกฤษ จึงควรเข้าหาพวกเขาด้วยคำพูดและการกระทำที่สุภาพนะคะจำไว้นะคะ โดย ควรจะฝึกพูด ขอร้อง ขอโทษ คนอังกฤษนี่ต้องมี please please นะคะ I beg you pardon นะคะ คนอังกฤษเขาเป็นคนชอบพูดเพราะนะคะ เราต้องรู้สึกนะ ควรจะฝึกพูด คำนี้นะคะ จะไม่เหมือนคนอเมริกัน คนอเมริกันจะเป็นผู้ชายที่แบบว่าขวานผ่าซาก ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมี please please เท่าไหร่นะคะ ถ้าเขาพูดอะไรเขาก็จะพูดออกมา เฉยๆเขาจะไม่ค่อยมีคำลงท้ายอะไร เหมือนคนอังกฤษมากมายนะคะเขาจะเป็นภาษาที่พูดง่ายๆฟังง่ายๆจะไม่เหมือนคนอังกฤษเมืองผู้ดีนะคะภาษานี้เราควรจะฝึกนะคะพูดขอร้องขอโทษและต้องขอบคุณ thank you thank you นี่สำคัญนะคะคนอังกฤษต้องพูดให้ติดปากนะคะเพราะเขาเป็นเมืองผู้ดีจริงๆเป็นผู้ชายที่ผู้ดีจริงๆนะคะ แม้นะคะเป็นหนุ่มที่ประเทศแม้จะเป็นหนุ่มที่มาจากประเทศอังกฤษเหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเหมือนกันทุกคนซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าหากพวกเขามาจากต่างถิ่นต่างวัฒนธรรม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวพวกเขาแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความ คือ ก็เหมือนกันนะคนทุกชาติทุกภาษานะคะคนทุกคนก็ไม่มีนิสัยเหมือนกันความชอบก็จะไม่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องความชอบนี่ค่ะส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแนวภาพยนตร์เพลงแฟชั่นหรือว่าหนังสือต่างคนก็ต่างมี ความชอบที่แตกต่างกันนะคะสำหรับหนุ่มอังกฤษนะคะ ถึงแม้อังกฤษจะมีชื่อเสียงในเรื่องฟุตบอลแต่ทว่าหนุ่มอังกฤษเขาก็ไม่ได้รู้สึกปลื้มไปกับกีฬาประเภทนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ที่เห็นเขาพูดกันก็เพราะ อยากเข้ากับคนอื่นให้ได้เท่านั้นเองนะคะบางคนก็ไม่ค่อยปลื้มนะคะก็เหมือนทั่วๆไปบางคนก็ชอบฟุตบอลบางคนก็ไม่ชอบนะคะ โดยมีหนุ่มอังกฤษถึงนา <laughs> โดยมีหนุ่มอังกฤษนายไอ <laughs> พูดภาษาอังกฤษโดยมีหนุ่มอังกฤษนะคะ9ใน10ที่ยอมสารภาพว่าพวกเขาคิดแบบนี้นะคะและไม่ใช่แค่ฟุตบอลเท่านั้นแต่เกมกีฬาอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกฟอร์มูล่าวันหรือว่ากอล์ฟรักบี้มวยแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายพวกเขาก็จะมักทำทีเป็นชอบชอบทั้งนั้น ที่เขาเรียกอะไรพวกเขาก็มักจะทำทีเป็นชอบทั้งที่ไม่ได้ชอบจริงๆนะคะ เหมือนกันทั้งนั้นแหละค่ะหากคุณจะชวนพวกเขาคุยก็ควรเลือกหัวข้ออื่นดีกว่าอย่างน้อยเขาจะได้ตอบความจริงนะคะไม่ใช่แค่ต้องการให้คุณประทับใจนะคะก็พยายามนะคะชวนคุยเรื่องอื่นนะคะบางคนเขาก็ไม่ชอบกีฬานะคะบางคนก็ ชอบกีฬาเราก็ต้องหยอดคำพูดคำถามไปก่อนว่าเขาชอบกีฬาไหมหรือว่าเขาชอบอะไรถ้าเขาชอบกีฬาเราก็ชวนคุยเรื่องกีฬาถ้าเขาชอบเรื่องอื่นแล้วก็คือแย้มๆไปว่าคุณชอบอะไรนะคะเราก็คุยไปเรื่องนั้นๆมันจะได้ไปประทับใจเขานะคะ ถ้าเดทกับหนุ่มอังกฤษนี้นะคะ ไม่ใช่คุณแค่ผู้ชายเท่านั้นแต่คนอังกฤษส่วนใหญ่จะรู้สึกสบายกับการส่งข้อความหากันมากกว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะโดยเฉพาะหนุ่มสาวรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นหากเขาส่งข้อความมาหาคุณเพียงทางเดียวก็อย่าเพิ่งเหมารวมว่าความรู้สึกของเขามันยังไม่ชัดเจนนะคะเพราะจริงๆแล้วพวกเขาก็รู้สึกมีความสุขที่จะคบหากับคุณเพียงชอบสื่อสารความรู้สึกผ่านข้อความมากกว่าการ พูดคุยนะคะเขาเป็นคนที่ชอบ ส่งข้อความผ่านการสื่อสารนะคะมากกว่าการที่จะมานั่งคุยกันจะๆหน้านะสำหรับอังกฤษส่วนใหญ่จะใช้ผับหรือบาร์เป็นสถานที่พบปะพูดคุยนะคะสำหรับเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็พวกเขาก็ไม่ค่อยสนใจการแดนกลาง ไฟสลัวกับเสียงดนตรีดังๆนะคะสักเท่าไหร่ในการเดทนะคะต้องเขาชอบโรแมนติกนะคะเขาไม่ชอบการไปเดทแบบเสียงดังๆในคลับในบาร์นะคะ ถึงแม้เขาจะยอมแดนซ์ก็ไม่ได้ทำเพราะ ว่าเขาสนุกสนานนะคะ ฉะนั้นหากคุณต้องการจะชวนพวกเขาออกเดทก็ควรหลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้นจำไว้นะคะสาวๆแล้วก็แล้วเปลี่ยนบรรยากาศอาหารร้านดีๆมีวิวทัศน์สวยๆนะคะจะดีกว่านะคะเขาชอบโรแมนติกในการพูดกับหนุ่มอังกฤษควรจะระวังคำศัพท์นะคะที่จะนำมาใช้เอาไว้มากๆเพราะถึงแม้จะเป็นคำศัพท์ที่คนส่วนใหญ่ใช้กันหรือมีความหมายในทางบวกก็ไม่ได้หมายความว่าหนุ่มอังกฤษจะคิดเหมือนกันทุกคนนะคะเสมอไปซึ่งบางคำที่ว่านั้นอาจจะมีความหมายเปลี่ยนไปในทางตรงกันข้ามกับจุดประสงค์ที่คุณต้องการสื่อก็ได้นะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะหากเขาจะดื่มพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ตั้งแต่เดทแรกและดูท่าทางว่าเขาดื่มหนักไปด้วยหากคุณกำลังตกอยู่ในสภาพสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะที่เขาดื่มก็เพราะว่าเขากำลังสนใจในตัวคุณอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างนะคะไม่ต้องคุณสาวๆก็ไม่ต้องคิดมากนะคะถ้าเขาดื่มมากเกินไปนะคะและที่เห็นว่าดื่มหนักเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่ดื่มเพื่อให้ทำให้ตัวรู้สึกผ่อนคลายเขาจะได้ ผ่อนคลายแล้วก็ได้ทำตัวถูกนะคะทำตัวสบายๆนะคะและหาทางทำให้คุณประทับใจเขาเท่านั้นเองนะคะการศึกษากับหนุ่มอังกฤษและวัฒนธรรมของพวก เขาถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่คุณก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็น อังกฤษจำตามนะคะ คือยังไงอ่ะคือแต่คุณก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอังกฤษ ตามพวกเขาไปด้วยนะคะเพราะพวกเขาจะรู้สึกปลื้มมากนะคะจำไว้เลยนะคะหากคุณแสดงคำพูดด้วยการกระทำออกมาในแบบที่เป็นตัวเองนอกนั้นนะคะนอกนี้นะคะการพยายามเสแสร้งทำให้เหมือนคนอังกฤษมันทำให้เขาไม่รู้สึกตลกเลยนะคะมันจะทำให้พวกเขารู้สึกตลกมากกว่านะคะการใส่มุกตลกขำขันลงไประหว่างการสนทนาเพื่อทำให้เขาหัวเราะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าคนอังกฤษนี้เป็นคนซีเรียสถ้าเราพูดอะไรเป็นเรื่องขำขันทำให้เขาตลกนะคะเขาก็จะมีความรู้สึกดีนะคะแล้วก็แต่อย่าลืมวัฒนธรรมของเขานะคะเรา โทษทำเขาเรียกอะไรแต่อย่าลืมวัฒนธรรมของเขากับเรามันต่างกันนะคะดังนั้นหากเขาไม่เข้าใจมุกตลกของคุณก็ไม่ควรจะโกรธหรือแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาอีกทั้งโดยปกตินะคะหนุ่มอังกฤษเป็นคนที่จริงจังส่วนใหญ่ถ้าหากเขาไม่ขำก็เปลี่ยนเรื่องคุยหรืออธิบายให้เขาฟังก็เท่านั้นเองนะคะ ก็ การคนอังกฤษกับคนอเมริกันนี่จะแตกต่างนะคะ คนอังกฤษการแสดงความรักในสาธารณะเป็นเรื่องปกตินะคะกับคนอังกฤษสังเกตไหมว่าเราไปไหนสถานที่ต่างๆ เราจะเห็นหนุ่มสาวยืนกอดกันตามป้ายรถเมล์จูบกันมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่บางคนอาจจะพบเห็นได้บ่อยมากกว่าในอเมริกาอเมริกาเขาจะไม่ค่อยทำกันเสียด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณนะคะจึงควรทำใจและทำตัวให้ชินกับการแสดงความรักของเขาใน สถานที่สาธารณะทั่วๆไปนะคะ พวกคุณจะยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายก็ตาม แต่หากคุณรู้สึกอึดอัดกับการกระทำเขาพวกเขาก็ควรบอกให้เขารู้นะคะ คือถ้าเราเดทกับคนอังกฤษเขา พาเราไปสถานที่การเขาชอบกอดชอบจูบถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถบอกเขาได้เพราะคนอังกฤษถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ หากคุณอยากจะทำให้แฟนหนุ่มของคุณหนุ่มอังกฤษประทับใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งของขวัญแพงๆเลย แต่ถ้าคุณเซอร์ไพรส์เขาด้วยช่อดอกไม้แค่ดอกเดียวแค่นั้นเองนะคะเขาก็ประทับใจแล้วนะคะทำอาหารดินเนอร์ให้เขาอร่อยรับประทานอร่อยๆทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยเก็บขยะรีดผ้าหรือปล่อยให้เขาดูรายการโทรทัศน์ตามใจเขาบ้าง เพียงเท่านั้นก็ทำให้เขามีความสุขและพอใจในตัวคุณแล้วนะคะ นี่คือสำหรับหนุ่มอังกฤษนะคะ แม้หนุ่มทุกชาติทุกภาษาก็มีข้อดีข้อเสียกันทั้งนั้นแหละนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละนะคะ ว่าจะสามารถยอมรับอย่างที่พวกเขาเป็นได้หรือเปล่า และที่สำคัญนี่ก็เป็นแค่ภาพรวมของหนุ่มอังกฤษเท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งเหมา หมดหนุ่มอังกฤษจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ อันนี้เอาเพียงตัวอย่างที่ป้าปูนาไปคลุกคลีมานะคะ หากเป็นไปได้ก็ควรศึกษานิสัยใจคอนะคะ ควบคู่ไปด้วยจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับหนุ่มอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะคะว่าหนุ่มประเทศฝรั่งประเทศอะไรนะคะ ที่ป้าปูนาจะมานำเสนอติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับหนุ่มอังกฤษนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นหนุ่มประเทศไหนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ